ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Jeerawan Laotong นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมวัดป่าดอนแท่นทรายนะครับ อยู่ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสกำลังจะสร้างพระเจดีย์นะครับ ใครที่จะมาร่วมทำบุญนะครับ ก็มาได้ที่วัดป่าดอนแท่นทรายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ นี่เนาะครับ นี่เนาะ เราเข้าไปดูกัน จะให้อนุญาตปีนให้ดูนะครับ ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เอาดินเข้าไปใส่นะครับ ส่วนตรงนู้นก็ใส่ทรายไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปกัน โอ้โห หมาเห่ากำลังงมนะครับ ตอนนี้ เกิดสงครามแล้วนะครับ นี่คือหมานอกวัดนะครับ นี่ครับ หมานอกวัด หมานอกวัดนะครับ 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 อันนี้หมาในวัดนะครับ หมาในวัด เป็นทุกวันนะครับ ตอบโต้กันทุกวันนะครับ ก็มีทุกวันนะครับ ผมก็พกอาวุธติดตัวไว้ตลอด จะให้ดูนะครับ อาวุธ ซึ่งอาวุธของผมก็จะเป็นหนังกระติกนะครับ ก็พกไว้ตลอด ก้อนหินผมก็เก็บไว้นะครับเอาไว้ป้องกันตัว นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาของเจ้าอาวาสนะครับ ก็มาขุดทรายเข้ามาในกรอบนะครับ ใครที่จะร่วมสมทบทุนสร้างเจดีย์นะครับ ก็มาเดินทางมาได้ที่วัดป่าดอนท่าทราย ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ไปเราไปดูจุดอื่นกันครับ นี่นะครับ ครับ ยัง ก็ยังก็จะเป็นกองทรายที่รถไม่สามารถลำเลียงขึ้นไปได้นะครับ เป็นทรายที่ไม่สามารถลำเลียงขึ้นไปได้เนาะ ตอนนี้มดกัดผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค ทรายที่ไม่สามารถลำเลียงขึ้นไปได้เนาะ เราไปดูนะครับ และตรงที่ผมจะพาไปนะครับ ก็จะเป็น ลานของ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต และหลวงปู่ทวดนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณทั้ง สององค์ด้านซ้ายสององค์ขวาเป็นสี่องค์เนาะ ด้านหลังก็จะเป็นศาลาเนาะครับ เป็นศาลานะ นี่ครับ ถัดลงไปนะครับ ถัดลงไปก็จะเป็นกุฏิของพระลูกวัดนะครับ จะเป็นกุฏิของพระลูกวัดนะครับ ส่วนกุฏิของเจ้าอาวาสนะครับ ก็จะอยู่ถัดไปด้านในนู่นนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปกัน คลิปวิดีโอนี้ผมน่าจะอัดประมาณ 10 นาทีเนาะ ว่าผมจะได้ไป ลงอีกคลิปหนึ่งที่วัดนี้นะครับ แล้วก็ใครที่จะมาช่วยสร้าง หลังคานะครับ หลังคาโบสถ์นะครับ มันตกลงมาถล่มลงมาแตกนะครับ ก็เดินทางมาได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเพจนะ ตอนนี้ยังไม่มีเพจนะกำลังจะสร้างเพจนะครับ นี่นะ ถ้าใคร เป็นผู้จิตศรัทธานะครับ ครับก็มาได้นะครับ ที่ผมกล่าวไปนะครับตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเนาะ โอเค ดูครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นกุฏิของเจ้าอาวาสที่ผมได้เอ่ยไปนะครับ ต้องระวังไปอย่างสูง เราจะพาไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของ อุโบสถนะครับ นี่นะครับ จะเป็นด้านหน้าของอุโบสถนะครับ ตอนนี้แดดกำลังออกเนาะ โหบั้งไฟขึ้นดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเทศกาลบั้งไฟอยู่เนาะ ไหนแล้วว่า นู่นนะครับ ขึ้นไปนู่นแล้วครับ โอ้ ครับผม ก็มีทุกปีเนาะ ก็บุญเดือนหกนะครับ ไปเดินไป ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลานด้านหน้าของแม่ย่าธรณีนะครับ นี่เนาะก็ขออนุญาตนะครับ ตรงด้านในนี่นะครับ ตรงกระจกสีดำนะ ผมจะซูมไปให้ดู ห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นที่เก็บของสังขารของหลวงปู่ชื่นนะครับ หรือว่าเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะมาลงอีกนะครับ ไม่รู้นะว่าจะได้ลงคลิปหรือเปล่า เพราะผมก็ดองคลิปไว้เยอะอยู่นะ เดินไปกันนะ แดดแรงมากเลยครับท่านผู้ชม ร้อนมาก บั้งไฟขึ้นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวอยู่ไหนนะบั้งไฟ บั้งไฟอยู่ไหน เดี๋ยว กี้เจอบั้งไฟแล้วครับ บั้งไฟหายแล้ว ไม่เจอครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้ว ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปที่ผมลงไป และให้เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ นะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเลยเนาะครับ ว้าว เมื่อกี้ผมลื่นนะครับ หมาเลยตกใจครับ ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ก็จะไม่มีใครนะครับ ก็จะเงียบสงบนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะครบ 10 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ 8 นาที 44 วิเนาะ ถ้าอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับ ครับ ก็ช่วงเย็นๆ ก็จะเงียบๆ นะครับ ครับ เนาะ ก็ฝากไปนะครับ ใครที่จะมาร่วมสร้างเจดีย์นะครับ ก็เดินทางมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีเพจนะครับ ก็เดินทางมาที่วัดป่าดอนแท่นทราย ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายเนาะ <coughs> ตรงมาจะอยู่ด้านในลึกๆนะครับ เข้ามาจะมีซอยเล็กๆ หักขวาตรงมาเรื่อยๆ ก็เจอกำแพงวัดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบการถ่ายก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ